น้องนางเนื้อแน่นแขนอ่อนอรชรนางฟ้าบ้านเรา ตำบลมีเจ้าเป็นดาว เป็นผู้สาวที่งามกว่าใคร ชายหนุ่มละก็ตามมองจ้อง บางครั้งน้องขี่มอเตอร์ไซค์ ขี่มา
ไม่ได้หึง แต่จะพูดไม่คิดมีสิทธิ์เปลี่ยนสเต็ปอยากได้แฟน ดีอย่างนั้นดีอย่างเนี้ยสักคนยิ่งดีอยากได้แฟนเอาเพิ่มนะจะได้เจอเต็มเต็มให้สักที